สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปที่ 2 ในเรื่องระยะทางระหว่างจุดนะคะ ใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกนะคะ ต้องกลับไปดูก่อนนะ คลิปนี้เดี๋ยวจะได้เข้าใจนะคะ เดี๋ยวครูขอต่อเลยนะคะ นี่ข้อที่ 7 นะคะ ข้อนี้ นี่นะคะ ก็กำหนดเหมือนเดิมอะไรคือ x 1อะไรคือ x 2นะคะ อ่ะ อันนี้คุณครูให้เป็น x 1 y 1นี่ ส่วนนี้เป็น x 2 y 2เหมือนเดิมนะคะทุกคน หาระยะทางสูตรคืออะไรเขียนลงไปเลยจำได้ไหม x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2อันนี้คือสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมาเองนะคะ เราจะสลับกันก็ได้ อันนี้เป็น x 1 y 1นะคะ หรืออันนี้เป็น x 2 y 2อย่างเงี้ยทุกคนสลับกันได้เหมือนที่ครูได้พูดไว้คลิปที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็แทนค่าเลยค่ะทุกคน เพื่อความละเอียดนะคะ <laughs> ขอแทนให้เห็นเลย x 1ลบ x 2ก็คือลบ1ลบ3แบบนี้นะคะทุกคน ลบ1ลบ3ทั้งหมดกำลัง2บวก ตัวนี้ y 1ลบ y 2ก็คือลบ2ลบด้วยลบ4ลบ2ลบด้วยลบ4แบบนี้ฟึบ แบบนี้ ทีนี้เราก็มาหาค่าออกมา นี่นะคะ ลบ1ลบ3ก็จะกลายเป็นลบ4ใช่ไหมก็จะได้เป็นลบ4ทั้งหมดกำลัง2บวก ตัวนี้ค่ะลบ2ลบด้วยลบ4ลบชนลบตัวนี้กลายเป็นบวก มันก็เลยกลายเป็นลบ2บวก4ซึ่งเท่ากับ2ดังนั้นก็จะได้เป็น2กำลัง2ทีนี้เราก็หาค่าออกมาค่ะ ฟืบ ลบ4ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยก็คือเท่าไหร่คะ16ใช่ไหม บวกกับ2กำลัง2เนี่ยก็คือ4นะคะนี่ ดังนั้นรวมกันก็จะกลายเป็นรูทเท่าไหร่คะ รูท20ทุกคน แต่ว่า เราจะตอบแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเราสามารถถอดรากได้นะคะรากที่2ของ20ที่มันเป็นบวกนะคะหรือว่ารูท20เนี่ยทำยังไงนะคะเราก็หาร สั้นเหมือนเดิมนี่อันนี้ขอทดนะคะทด สีชมพูนี่คือการทดนะคะ มันเป็นเลขคู่นะคะเราใช้2ไปเลย2 1เป็น2นะคะ2 0เป็น0ต่ออีก เลขคู่อีกแล้วก็เป็น2อีก2 5เป็น10ดังนั้นทุกคน20นะคะ20นี่มันคือ2คูณกัน2ตัว แล้วก็คูณกับ5นะคะแล้วก็อาจจะใส่แบบนี้ไว้ กระจายให้เขาเห็นนะคะกระจายให้คุณครูเห็นว่าเราถอดได้นะ2คูณ2คูณ5ทีนี้รากที่2ใช่ไหมหาตัวที่ซ้ำกัน2ตัวนั่นก็คือ2หนูก็ถอดออกมาเลยลูกนี่แบบนี้ส่วนที่เหลือนะคะเราก็ติดไว้เลยนะคะก็คือรูท5เนี่ยติดไว้เลย จบแล้วนะคะ d แทนระยะห่างนะคะระหว่างจุดนะคะ ครูก็เลยเขียนสั้นๆไว้นะคะเป็น d ให้เข้าใจตรงกันนะ <laughs> โอเคเนาะข้อที่7ผ่านไปต่อไปไปดูข้อที่8ค่ะ นี่ข้อที่8 อ่ะคุณครูให้อันนี้เป็น x 1 y 1อันนี้เป็น x 2 y 2นี่แบบนี้ อ่ะทีนี้ครูแทนค่าเลย d ฟึบนี่ x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2ทีนี้อ่ะ ใส่ค่าเข้าไปนะคะใส่ค่าเข้าไปเดี๋ยวขอเขียนอีกบรรทัดหนึ่งได้ไหมมันเป็น แคบๆ อันนี้ x 1ลบ x 2ก็คือ s ลบ0เนี่ยขอเขียนอย่างนี้เลยบวก y 1ลบ y 0ก็คือ t ลบ0นี่ ทีนี้พอเราได้แบบนี้มาอ่ะ ข้อนี้เราสามารถ เขียนต่อได้อีก นี่ s ลบ0นะคะก็ได้เป็น s s กำลัง2บวกกับ t ลบ0ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ได้เป็น t กำลัง2มันไม่สามารถหาต่อได้แล้วทุกคนดังนั้นเราสามารถตอบติดไว้แบบนี้ได้เลย นะคะก็เขียนสรุปไว้ได้เลยว่าดังนั้นระยะ ระหว่างจุดนี่ระหว่างจุดทั้ง2จุดเนี่ยคือ root s กำลัง2บวก t กำลัง2นั่นเองค่ะเนาะสำหรับข้อที่8นะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่9ค่ะเริ่มมีแบบตัวแปรมาแล้วทุกคน <laughs> เริ่มมีตัวแปรมาแล้วทีนี้ไปดูข้อที่9ค่ะ นี่ ข้อที่9นะคะ ครูให้ตัวนี้เป็น x 1 y 1อันนี้เป็น x 2 y 2ก็หาเลย d เท่ากับ root นะคะ x 1เขียนบ่อยๆนี่ครูขอเขียนบ่อยๆนะคะจะได้จำได้นักเรียนจะได้จำได้นะคะทีนี้ใส่ root นี่แทนค่าเลย x 1ก็คือ t x 2ก็คือ0ดังนั้นก็จะได้เป็น t ลบ0ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ก็คือ0 y 2ก็คือ s แทนค่าลงไปแล้วก็ได้0ลบ s ทั้งหมดกำลัง2แบบนี้ค่ะ นี่ทีนี้นะคะเราหาเสร็จแล้วนะคะข้อนี้นะคะทำยังไงต่ออีกนะคะเราก็หาค่าออกมาเหมือนข้อที่แล้วเลยค่ะ t ลบ0ก็ได้เป็น t กำลัง2ตัวนี้บวกกับ0ลบ s 0ลบ s ทุกคนมันก็จะได้เป็น ลบ s ทั้งหมดกำลัง2นะคะแต่ทีนี้เราสามารถจัดรูปใหม่ได้ค่ะทุกคนเราสามารถจัดรูปใหม่ได้ดังนั้นเราสรุปเลย ข้อนี้เราจะตอบไม่ติดลบนะคะก็จะได้เป็น t กำลัง2บวกลบ s ทั้งหมดยกกำลังสองมันมีค่าเท่ากับ s กำลังสองนะทุกคนเพราะค่ามันจะเป็นบวกเหมือนกัน เนาะเพราะจำนวนที่มันติดลบ นะคะยกกำลังสองที่มันเป็นเลขคู่ค่ะมันจะเป็นบวกเสมอนะคะดังนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น s กำลังสอง เนาะดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบเลยค่ะระยะห่างระหว่างจุดทั้งสองนะคะก็คือ root t กำลังสองบวก s กำลังสอง t นะคะ เหมือนกับข้อที่แล้วเลย เหมือนกับข้อที่แล้วเลยนะคะทุกคนข้อที่9นี่ เรียบร้อยทุกคนต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้อสุดท้ายสำหรับ แบบฝึกหัดข้อนี้นะคะชึบนี่เริ่มเป็นตัวแปรนะคะเริ่มเป็นตัวแปร อ่ะข้อนี้อ่ะ ใส่สูตรไว้ก่อนเลย ใส่สูตรไว้ก่อน x 1ลบ x 2ทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2ให้อะไรเป็น x 1 x 2ดี อ่ะลองให้อันนี้เป็น x 1ดูสิ อันนี้ y 1อันนี้ x 2กับ y 2ดูดีๆนะ อันนี้ x 1นะอันนี้ y 1เป็นก้อนแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ x 2 x 2แบบนี้ s บวก t คือ x 2นะ ส่วน0ก็คือ y 2แบบนี้ดูเป็นก้อนแบบนี้นะคะสังเกตจากคอมมานะคะถ้ามันมีหลายตัวแบบนี้สังเกตจากคอมมาทีนี้เราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะ นี่ยาวนิดหน่อยรูทจะยาวนิดหน่อย นะคะอุ้ยทำไมมันโค้งล่ะทุกคนอ่ะ มันยาวไปนะคะ อ่ะ x 1ลบ x 2 x 1คือตัวนี้ x 2คือตัวนี้อาจจับมาลบกันเลย ก็จะกลายเป็น0ลบด้วยอย่างนี้นะทุกคน s บวก t ใส่วงเล็บไปด้วยนะ นี่ก้อนนี้นะคะก้อนนี้ลบก้อนนี้ นะคะต่อไป บวกกับ y 1ลบ y 2อันนี้คือ y 1อันนี้คือ y 2อันนี้ก็คือ s บวก t นะคะแล้วก็ ลบกับ0เลยตัวที่เอามาถูกลบอะค่ะมันมีแค่ก้อนเดียว <laughs> มันมีแค่0ดังนั้นไม่ต้องไปใส่วงเล็บนะคะ อ่ะอย่าลืมทั้งหมดกำลังสองนะทุกคนนี่ครูลืมไป นี่แบบนี้อ่ะทีนี้เราหาค่ามาเลย อ่ะอันนี้นะคะก็คือ0ลบอะไรนะคะก็จะได้ตัวนั้นๆมันก็จะได้เป็นก้อนก้อนนี้ก็คือลบ s บวก t นะคะทั้งหมดกำลังสองส่วนอันนี้ก็คือ s บวก t ทั้งหมดกำลังสองนะคะลบ0ไม่ติดลบนะคะทุกคนทีนี้ทุกคนสังเกตตัวนี้คือลบ นะคะลบตัวนี้มันคือลบ1นะทุกคนนี่มันคือลบ1นะคะทุกคนทีนี้ถ้ามันเป็นอันนี้คือลบ1คูณกับ s บวก t เวลาเราจะตอบเราต้องกระจายกำลังสองเข้าไปลบ1ทั้งหมดกำลังสองมันก็ได้1ใช่ไหมดังนั้นเขียนใหม่ก็ได้ค่ะนี่ มันก็จะกลายเป็น1ดังนั้นมันจะเหลือ s บวก t ทั้งหมดกำลังสองตัวนี้คือ1นะคะโอเคเนาะส่วนก้อนก้อนนี้ก็คือ s บวก t ทั้งหมดกำลังสองเหมือนเดิม เราก็ใช้ความรู้เรื่องพหุนามเลยค่ะนี่กรณีนี้นะคะก้อนก้อนนี้มันคือพจน์ตัวเดียวกันเราสามารถเอาตัวเลขก็คือสัมประสิทธิ์ตัวข้างหน้าเนี่ย1ถ้าเขาไม่ได้ระบุมันคือเลข1นะคะมารวมกันได้เลย ดังนั้นตัวนี้นะคะเดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะรวมกันเป็น1รวมบวก1ก็ได้เป็น2เนาะ นี่ เดี๋ยวขอบรรทัดถัดไปเลย <laughs> ขอบรรทัดถัดไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็น 2 นี่มองเหมือนพหุนามค่ะ เหมือนเป็นก้อนก้อนหนึ่ง นี่เอาตัวเลขมารวมกัน1บวก1ก็เป็น2ส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น s บวก t ทั้งหมดกำลัง2นี่คือ d นะคะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้เลย แต่เราสามารถตอบได้อีกนะคะทุกคน เวลาเราถอดรูทในที่นี้ รูทในที่นี้มันเป็นรากที่2นะคะ2คูณกับก้อนก้อนนี้ เราสามารถแยกออกมาได้นะคะ นี่ก็จะเป็นแยกเป็นรากที่2อย่างเงี้ยค่ะ คูณกับแบบนี้นะ คูณกับรากที่ s บวก t ทั้งหมดกำลัง2ดังนั้นนะคะ เวลาเราตอบมาปุ๊บเราตอบมาเราก็จะตอบเลยว่าเป็นรากที่2นะคะ นี่ อันนี้ยกกำลัง2ออกไปแล้วมันก็เลยเหลือ s บวก t แต่มันเป็นรากที่2ที่เป็นบวกดังนั้นเราต้องใส่ค่าสมบูรณ์ไว้เสมอนะคะ ก็จะได้เป็นค่าสมบูรณ์ของ s บวก t จบแล้วจะยาวนิดนึงนะคะสำหรับข้อนี้ข้อที่10ให้ทุกคนดู <laughs> อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ หลังจากจบ10ข้อไปนี้ไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวครูขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ทั้งหมด 1-10 ข้อนี้นะคะ วิธีการมันจะมีวิธีลัดอีกวิธีหนึ่งก็คือการสังเกตการขนานกันนะคะ การขนานกันกับแกนเนาะอย่างเช่นหรือพูดง่ายๆตามภาษาบ้านๆเลยทุกคนสังเกตเห็นอะไร อย่างเช่นข้อที่1มันมีจุดที่มันแบบเหมือนกันดู x กับดู y อย่างเช่น x 1กับ x 2อย่างเงี้ยต่างกัน แล้วก็ y 1กับ y 2อย่างเงี้ยเหมือนกัน ถ้าในกรณีเนี้ย ถ้ามันมีค่าที่มันเหมือนกันแบบเนี้ย เราสามารถหาระยะทางได้จากอะไร ระยะห่างระหว่างจุดเอาค่าที่มันต่างกัน ลบกันแล้วมาหาค่าสมบูรณ์เลยคือง่ายมากนะคะ จะเอา x 1ลบ x 2หรือ x 2ลบ x 1ก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยเอาเป็น x 1ลบ x 2ก็คือ0ลบ3แบบเนี้ยค่าสมบูรณ์ของ0ลบ3ก็คือได้ค่าสมบูรณ์ของลบ3ซึ่งเท่ากับ3เนี่ยคือจบ ดูง่ายๆนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคในการทำอย่างง่ายๆนะคะ ต่อไปข้อที่2ดูข้อที่2อันนี้ นี่ อะไรที่มันเหมือนกัน x x กับ x เหมือนกันใช่ไหมดังนั้นเราสามารถหาระยะทางนะคะ ระยะห่างจากจุดทั้งสองได้ เอาจุดที่มันต่างกันลบกัน x 1ลบ x y 1ลบ y 2เลย4ลบ17เลยอย่างเงี้ย หรือ17ลบ4ก็ได้ ดังนั้นอันนี้มันได้ลบกันนั้นเป็นลบ13ซึ่งมีค่าเท่ากับ13คือจบ นี่เห็นไหมคำตอบเหมือนกันเลย ต่อไปข้อที่3มาดูข้อที่3ดูจุด y เหมือนกัน เนี่ยเราหาระยะห่างนะคะ เอา x มาลบกันเลยนะคะแล้วหาค่าสมบูรณ์2ลบ9อย่างนี้เลยซึ่งเท่ากับลบ7ใช่ไหมค่าสมบูรณ์ของลบ7ซึ่งค่าสมบูรณ์ของลบ7ก็คือ7เห็นไหม คำตอบเหมือนกันแต่ยังไม่อยากบอกวิธีนี้ไงอยากให้รู้ที่ไปที่มาก่อนทุกคน ต่อไปข้อที่4มีจุดเหมือนกันไหม ไม่มีดังนั้นถ้าไม่มีเนี่ยเราใช้วิธีตรงๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปไปดูข้อที่5มีเหมือนกันไหม ไม่มีนะคะถ้าไม่มีเราก็ใช้วิธีตรงๆแบบนี้เลยนะคะต่อไปข้อที่6มีไหม นี่เห็นไหมมี y เหมือนกัน ดังนั้น d ก็คือเอา มาลบกันลบ4ลบ6ซึ่งมีค่าเท่าไหร่คะ ค่าสมบูรณ์ก็คือลบ10ซึ่งเท่ากับ10เฉยๆเห็นไหมได้เหมือนกัน นะคะต่อไปไปดูข้อที่7ข้อที่7ไม่มีจุดที่เหมือนกันเลย x กับ y ต่างกันนะคะก็ใช้วิธีตรงๆข้อที่8ไม่มีเหมือนกันก็ใช้วิธีแบบตรงๆก็ถูกแล้วต่อไปข้อที่9นะคะ มีไหมตรงไหมไม่เหมือนกันก็ใช้แบบวิธีตรงๆเลยนะคะและสุดท้ายข้อที่10ก็ไม่เหมือนกันก็ใช้วิธีตรงๆเลยแบบนี้ค่ะอันนี้คือเป็นเทคนิคนะคะเป็นเทคนิคในการดูว่า นี่ เทคนิคในการทำเร็วขึ้นนะคะ <laughs> เป็นการทำเร็วขึ้นเนาะโอเคนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ในเรื่องของการหาระยะทางในข้อที่1ตั้งแต่ข้อที่1ถึงข้อที่10นะคะมีทั้งหมด2คลิปวิดีโอก็มีเพียงแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในข้อถัดไปก็คือเป็นข้อที่2นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ